จ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้า จ้า มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์เด้อจ้า เฮาสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ดเด้อจ้า เฮาก็ได้มาฮอดป่าแล้วเด้อจ้า จ้า ไปรอลุ้นจ้าว่าเฮาสิได้เห็ดบ่จ้า เพราะว่าเมื่อวานเฮามาเก็บดอกกระเจียว เฮาได้จักแกงหนึ่งนี่แหละจ้า เห็ดเผิ้งเด้อค่ะ เมื่อวานเฮาได้เห็ดเผิ้งจ้า เดี๋ยวจ้าพ่อแม่พี่น้อง เห็นดอกเห็ดบ่จ้านี่ กำลังเกิดจ้า จ้า ดอกเห็ด มีอีกบ่เนาะ เอ้า นี่เดี๋ยวสามดอกนี่คืองามแต่จ้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ งามแต่ แซ่บแซ่บจ้า เห็ดเผิ้งอันนี้ เฮาแกงเมื่อวานนี่ สิไปปาดขาอยู่นาพุ้นจ้า จ้าพ่อแม่พี่น้อง ดอกเห็ดเผิ้งจ้า เมื่อวานได้จักสองถ้วยนี่แหละจ้า จ้า สองดอกหนึ่งจ้า ดอกเห็ด ทันได้เฒ่าอยู่ค่ะ โอ้ คือออกหน่อยแท้เนาะ จ้า ดอกเห็ดจ้า เห็ดเผิ้งจ้า เฮาเคลียร์หาอีกก็ได้จ้า มีอีกบ่ หาไปเรื่อยๆนี่แหละจ้า โอ้ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งดอกเห็ดจ้า จักดอกนี่ ห้าดอกเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง เห็นดอกเห็ดบ่จ้า จ้า ห้าดอกจ้า งามแท้ ว่ามันสิบ่ได้ จ้า ดอกเห็ด พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดอกนี่จ้า เฒ่าไปบุ เฮาเบิ่งกัน โอ้ย โอ้ ดอกเห็ดบ่ทันได้เฒ่าอยู่จ้า งามคักบ่จ้าพ่อแม่พี่น้อง ยังบ่ทันเฒ่าเด้อจ้านี่ โอ้ จ้า พี่ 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 เหยียบเห็ดมุ่นเบิดเลย <laughs> จักดอก สามสี่ดอก นี่จ้า โอ้ยเหยียบเห็ดกระปองกันบัดพ่อแม่พี่น้อง เกิดอยู่หกคักแน่ แต่พอฟ้าลายๆจ้ามื้อเช้านี่ ตื่นขึ้นมาฟ้าลายจ้าเลยฟ้าวมาป่าเลยจ้านี่ อยู่ไสอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องย่างหากันจ้า เวลาออกมันออกเป็นหมู่เด้อจ้าเห็ดเผิง โอ้ยแม่นบ่นี่แม่พี่น้อง จ้าดอกเห็ดเผิง งามแท้ จักดอกโอ้นี่แมงเจาะ กินได้คือเก่า จ้า ขาเน่าแตะดอก เห็นบ่จ้าพ่อแม่พี่น้อง เห็ดเผิงงามบ่จ้าเฮาสิเอาขาไปปาดอยู่นาจ้า โอ้ยพี่จ้าหมู่หนึ่ง จักดอกนี่สามดอกบ่จ้านี่ โอ้คืองามแท้เนาะ กำลังพอดีจ้าบ่ทันได้เฒ่า โอ้คืองามแท้เนาะ เห็นบ่จ้าพ่อแม่พี่น้อง เห็นดอกเห็ดเผิงบ่จ้านี่ งามแท้งามแท้ เคลียร์หากันจ้าใบไม้มันหลายจ้า ดอกนี้คือมาลีอยู่ในแท้พ่อแม่พี่น้อง พี่จ้าอยู่ในพุ่มไม้พี่ เห็นบ่จ้าเห็นดอกเห็ดบ่พ่อแม่พี่น้อง ดอกงามแท้เนาะ เห็นบ่จ้าดอกเห็ด จ้าเฮาก็ได้พอแกงแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่จ้า <laughs> เห็นดอกเห็ดบ่จ้านี่ โอ้ยว่ามันสิบ่ได้ก็ได้แกงอยู่ จ้าเฮาไปปาดขาอยู่นาจ้าบัดนี้ จ้าพ่อแม่พี่น้องบัดนี้เฮาก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องกลับเถียงกันเด้อจ้าบัดนี้ ก็ได้แกงแล้วจ้า จ้าไปรอส้มเด้อจ้าอยู่เถียงจ้าเฮาสิไปแกงกินง่ายจ้าบัดนี้ ไปจ้า จ้าบัดนี้เฮามาเรียกเห็ดแล้วเฮาก็สิล้างแกงเด้อจ้าบัดนี้ เฮาก็แช่น้ำเกลือจ้าเกลือแช่น้ำจ้ามันค่อยล้างง่าย มื้อนี้จ้าพ่อแม่พี่น้องดอกเห็ดแม่จ้า จ้าเบิ่งดอกเห็ดพ่อแม่พี่น้อง
เบิ่งดอกเห็ดเบิ่งดอกเห็ด เห็ดหยังนี่แบบ
เห็ดเผิงขม
เห็ดผงหวานบ่เนี่ย เลี้ยงเหลือง บ่คัดติ่งออกกัน
ล้างแล้วก็สิแกงเด้อจ้า
จ้าจ้าปะ
เฮาแกงมื้อวานแซ่บอยู่เด้อจ้าเห็ดเผิ้งนี่จ้า แต่ว่าเอิ้นเห็ดเผิ้งหยังเฮาก็บ่รู้จ้าแต่ว่าก็แซ่บอยู่ หนาวหนาวจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้จ้า ฝนตกทางใดบุ เห็ดเผิ้งอย่างเดียวเลย เห็ดดินเห็ดดอนทันได้ออกอยู่
ข้างในคืออย่างเชื่อมอ่ะ
งามเนาะ แต่เฮาล้างเฮาสิไปแกงจ้า จ้าบัดนี้เฮาสิได้แกงแล้วจ้าบัดนี้ ทำกินกับหม้อ จ้าว่าหยังน้ำเบิดไปติ จ้าบัดนี้แกงเห็ดก็สุกแล้วเด้อจ้าเฮาก็สิได้ตักออกไปกินเด้อจ้าบัดนี้ จ้ามาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเฮาได้แกงเห็ดสุกแล้วจ้า มาเด้อจ้ามากินง่ายนำกันค่ะ เด้อจ้าแกงเห็ดเผิ่งจ้าเห็ดเผิ่งเขาแล้วจ้าเบิ่งทรงแล้ว แซ่บๆจ้าบ่ขมเด้อจ้าเห็ดเผิ่ง ชิมก่อน แซ่บอยู่จ้า มากๆจ้าว่ามันหยำปุดๆดี เด็กน้อยก็อิ่มบ่แล้วล่ะจ้า แม่ไปเก็บเห็ดมาพากันอิ่มข้าวบ่ล่ะ ลมลมจ้าพ่อแม่พี่น้อง ฝนตกอยู่ทางใดบุจ้า
ได้ปะ
มากินเบิ่งตัว มามามากินเล็กหน่อย
อูกะกะ บ่ไปอ่ะ
เปิดบ่ได้มันลมมันแห้งเข้า แกงหม้อบักใหญ่หนึ่งจ้าพ่อแม่พี่น้องได้จัก4ถ้วยนี่แหละจ้า
เฮ็ดยังไง
เฮ็ดเผิ่งเขาว่าบางส้มแม่ว่า แซ่บไหม แม่บ่ได้ตั้งใจไปหาเห็ดเนาะไปหาดอกกระเจียวมันพอเนาะ
มันเกิดอยู่ไหนวะ เกี่ยวเลข3ดอก
มื้อนี้ก็ได้3ดอกจ้าดอกกระเจียวไปหาเห็ดกับพ่อดอกกระเจียวมื้อวานไปหาดอกกระเจียวพ่อเห็ดจ้ามื้อนี้ก็เลยไปเก็บเห็ดจ้าพ่อดอกกระเจียวนำก็เลยดึงมาจ้าพ่องามล่ะ จ้าบัดนี้เฮากินข้าวแล้วแล้วอัน เด็กน้อยก็ได้เลี้ยงควายท่านน่ะควายเข้าคอกกันเด้อจ้า4โมง5โมงเช้าพุ่นล่ะจ้าก็สิเอาเข้าคอกนอนเว้นจ้า บัดนี้ฟ้าสิหัดขี่คอบุญหลายจ้า
ครับ
เอากระโตแม่เนาะ พาควายออกกำลังกายเด้อค่ะ หลายอ้ายบ่ได้ขี่หลายมื้อติหลาย <laughs> หลายบุญหลาย ท้องคือตัวบูแต่บุญหลาย ไปบุญหลายไปกินยาบัดนี้
บ่ปล่อยเขามันก็บ่แล่นเลย
จ้าคลิปนี้เฮาก็ขอฝากกันไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าเนาะคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ขอฝากติดตามช่องครอบครัวอีสานนอนนา นำเด้อจ้า ก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามนำค่ะ มื้อนี้เฮาก็ได้กล่าวคำว่า สวัสดีจ้า